AK AK Let's go ใคร
อันนี้คือจริงๆเกมนี้มันเล่นได้4คนแต่ว่าเราโกงความตายมาก็ทำให้เล่นได้2คน
เราอ่อนให้ใช่ไหม
ก็ตายไปสอง
ใช่ ฉะนั้นให้มึง3คนเลือกกันเองว่าจะเล่นเป็นตัวอะไร
เฮ้ย ได้เป็นเห็ดดิ
ขยับไม่ได้แล้วอ่ะ
ขยับไม่ได้แล้วเหรอ
นี่นี่นี่
Oh shit
นี่นี่ นี่ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้
ไป let's go
เหมือนเกมนี้จะไม่ค่อยสามัคคีเท่าไหร่กว่า
กดไม่ติดอ่ะ กดไม่ติดอ่ะ
real time
กด A อ่ะเดี๋ยวกูกดให้
เออ กูขยับไม่ได้แล้ว
อ่ะกูกดไม่ติดว่ะ
โอเคงั้น part นี้จบกันแค่นี้นะฮะ เออ
เอ้ย นับว่าน้อยนับว่าน้อย
อ่ะ
เฮ้ยอันนี้อัดจริงนี่หว่า ไม่ skip ในเรื่อง มีในเรื่องอะไรปะวะไม่เคยดูเลย
อ้าวก็มากันสี่เนี่ย
เออ
แต่มึง3วิญญาณในหนึ่งไง
เฮ้ย พ่อแก้วแม่แก้ว
เอ้ย
เอ้ย
เออ
<laughs> สนุกว่ะ
เดี๋ยวไอ้ใหม่ภาคเป็นลุยจิ
ใคร อ๋อ
ไอชินภาคเป็นเห็ด
เดี๋ยวดู
ไอ
อ่า
ได้เลย
เอิร์ธภาคเป็นเจ้าหญิงนะ
<laughs> โอเค
เอ้ยแปลดิแปลดิ
โอ้ทำไงดีเนี่ยโอ้ Bowser ออกมาแล้วอ้าช่วยด้วย Bowser ออกมาแล้ว
เอ้ย
โอ้
<laughs> ทำไมต้องมีเอฟเฟกต์ด้วย
อ๋อ
โอ้
โอ้ no
โอ้ no
เอาของมึงนี่หว่า เอ้ยเอิร์ธภาคดิเอิร์ธภาคดิ
เอา
เอ้าเซน
ตัวมึงเอ้ยกูไปแล้วกูไป
ไปก็ได้
โอ้อูโอ้อูโอ้อู
แล้วไปแล้ว โอ้อู้โอ้
ถึงโต๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูอะไรดูอะไรกูดูอะไร
เฮ้ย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 
Mario
กูดูแล้วกูดูแล้ว
โบ๊ะโบ๊ะอ้าว
อ้าว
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 ตายสอง
อ้าวเหลือแค่กู
เหลือคือมันมาไม่ถึงอ่ะมัน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตกข้างทางไปก่อน
อ้าวกูก็หมดบทพูดแล้วเนี่ย
แม่งเอ้ย
อ้าว
ไอชินซวยทีเนี้ย
โอ้โหแย่ละ ไม่อยากพูดเยอะเลย
อืม อืม ทำไมอ่ะ
เอาไป
เอานี่ไงเปลี่ยนตัวได้ถ้ามึงอยากจะเปลี่ยนนะ
ทำไมอ่ะพูด อ๋อ
เอ้ยเปลี่ยนเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้พวกมึงเดินได้ทุกคนปะ
เดินไม่ได้
กูเดินได้อ่ะ
เหมือนกูจะกด option ได้ แต่กูเดินไม่ได้ มันคือไง
เอ้ยแต่กูกระโดดไม่ได้ เอ้ย
นี่ไงไหนว่ากระโดดไม่ได้
อ้าว แล้วมึงกดอะไรได้บ้างเออทำได้ดีมากทำได้ดีมาก
อ๋อขอบใจมาก
ทำได้ดีมาก
ขอบใจมาก
ทำได้ดีมาก
โอ้ยรำคาญเว้ย
เอ้ย
เอ้ยกูกดกระโดดได้อ่ะกูกดกระโดดได้
อ้าว แม่งเอ้ยเอางี้อีกแล้วเหรอจะออกไปเซตดีๆหรือว่าอย่างนี้ไปก่อน
เล่นเลย
เวลาไม่ค่อยมี เอ้ยใครดิ่งใครดิ่ง
ใครยิงกู
เฮ้ย
อ้าวมีอีกอันมีอีกอัน
เฉยๆ
เฮ้ยเหมียว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันต้องใส่เอฟเฟกต์ด้วยอ่ะพูดเหมียวอ่ะ
<laughs> ก็มันน่ารักไง
อ๋อโอเค
โอ้ เฮ้ยปูปูปู
อ๋อ
อ้าว
อ้าว เฮ้ยแยกกันไปวะแยกกันไปวะ
เฮ้ยไปทางไหนอะ ไปทางไหนนะเหมียว
เฮ้ยไปไหนไป
เฮ้
เฮ้ย
เอ้ย
ไหนเฮ้ยไปไหน
ย
เอ้ย ใครแย่
เมื่อกี้กูหม่งมึงเหรอ
แยกอย่างนี้โอ้โหหายเลยอ่ะ
โอ้โหอดเป็นเหมียวเลย
เอ้ยเนี่ยมาเอาของข้างล่างมา ข้างล่างมีของอ่ะ
โอ้ยทำไมมันท่อยาวๆนะ
ไหน
อันนี้ใครจะเล่นเดี๋ยว
อ้าวนี่ไงนี่ไงแปลงดิ
ดึงดึง
แต่แมวตัวเล็กมันน่ารักนะ
ตูว้าวว้าว
เฮ้ย
ให้เยอะจัง
อ๋อเก็บไปใช้เหรอหรือไง
อ๋อเก็บไว้เก็บไว้
เออ
เอ้ยกดเออเอา
อันนี้ใครจะเล่นเนี่ย
กดค้างอ่ะ
กูไม่รู้ว่ากูยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
อ้าว
อ้าว
อ้าวเหรอ
เออ
ใครก่อน
นั่นดิเราต้องจัดคิวกันก่อนนะ
กูกดได้แค่กระโดดอ่ะ
อืม
กูกดเอฟเฟกต์ได้อะ
เฮ้ย
ไอ้ใหม่กดอะไรได้บ้างดีกว่า
อันเนี้ย
อ่ากูขอ test บ้างแล้วกัน
อ่ะ กดได้หมดเลย
ได้ทุกอย่าง
ไอ้ใหม่กดได้เท่าที่ชินกดได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เอาละ
เหมียว
ใครจะได้กดเดินหน้าให้หน่อยสิ
อ่า
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวกูกดถอยหลังให้
ก้อนที่
เออ
เฮ้ย
อ่ะ
เอ้ยยัง
ไอ้
อ้าวแล้วกูลงไปหามึง
อ้าว
มันหลุดจอมันกิน
ตายแม่งซะเลย
แล้วเริ่มใหม่เลยครับไปครับเฮ้ยเราต้องเคลียร์1-1นะเว้ย
ไม่เราต้องเคลียร์กันว่าใครจะเล่นไปไปไม่ไป
กูเหรอ
เดี๋ยวกูคอย
กูเล่นไปแล้วเมื่อกี้
อ๋อ
กดกระโดดให้
คอยกดกระโดดให้งั้นกูไม่กระโดดเลยนะต่อไปนี้
เฮ้ย
หนามในสิ่ง
ใครก็ได้หยุดกดกระดิ่งออกมาเล่นก่อนได้ไหมไม่งั้นกูจะทิ้งไว้ตรงนี้แล้วนะ
ไม่รู้ว่าไม่ใช่กูเดินอย่างเดียว
อะไรยังไม่กูไม่ได้กด อะไรเลย
ตุ๊กตุ๊กเอ้า กูไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย
ทิ้งไว้นั่นแหละกระดิ่งกูไม่เอาละ
Mario โอเคกูจบด่านหนึ่งแล้วเอามึงเล่น
อ้าวแล้วเสนะอ๋อเสนเดี๋ยวเสนกระโดดให้
กูกดกระโดดให้เออ
เฮ้ยเอ้ยคุยกับเด็กเปรตเด็กเปรต
เอ้ย
น้อง
อ้าวเหยียบหัวน้องเฉย
อ้าวแล้วไปเหยียบหัวเขาแล้วเหี้ยอะไร
คุยยังไงวะ คุยข้างบนป่ะ
ฮัลโหล
นี่ไงต่อตัว
เฮ้ย
เอออ๋อต่อตัวขึ้นไปนะ
ต่อตัว คุยดิคุยดิมึงคุยดิ
ฮัลโหล เฮ้ยน้อง กูคุยไม่รู้เรื่องอ่ะต้องมึงอ่ะหลิว
หรือต้องเอามือไปต่อยวะ
ต้องมึงแหละ เฮ้ยมันถือริ้ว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 
harassment แล้วเนี่ย harassment แล้วเนี่ย
ถือริ้วถือริ้วถือริ้ว
เป็นรูปๆอะไรวะ
ไปดีกว่าเสียเวลา
เฮ้ยกระต่ายกระต่าย อ้าว
มากินกระต่ายแล้วได้เลย
เอ้ยคราวนี้เก็บแล้วช่วยเก็บไว้ในตัวได้ไหม
เดี๋ยววิ่ง โดดให้หน่อย
อุ้ย
ยาวอ่ะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวอ๋อรู้ละทำไมมันเด้งออก
ระวัง
ทำไม
ทำไม
พอมันไปใช้ก้านเดินแล้วมันแบบมันเหมือนเป็นคำสั่งของมันอะที่จะใช้ ถ้างั้นก็ต้องแบบ
แล้วเราจะดอง item ไม่ได้เลยอ่ะ
กดตุ่ม ไม่เดี๋ยวกูกดตุ่มเอา อ้าวชิบหาย
อ้าวมันบังคับกูไปด้วยเลย
อะไรอ่ะนั่นคือเกมอะไรได้สแตมป์อะไร
ไปไงอ่ะ
เข้ารูปะ
เอ้า
มาเร็ว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแสนโหดจังวะ
งัดเลย
เฮ้ย
เออมึงระวังตกเหว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแยกกันอย่าแยกกัน
เออ อาจจะอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม ไอ้เหี้ยก้อนๆนั่นมันมีเป็นแมวด้วยวะ
ภาคนี้เป็นภาคแมวไม่รู้อะ
มีหมดอะครับ
ใช่เหรอ
เออดูดิ
เหมียว
กระดิ่งไม่ต้องเก็บมา
อ้าว เอ้ยแล้วท่อ
เอ้ย ท่อ
ทำอะไร
ก็
โอ้ย
ได้
เฮ้
เอาไว้ไม่
โอ้ย
ย
อ่า
เฮ้ย
อยากรู้อยากรู้ท่อ
มีค่าเท่ากัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเซน
อ้าว มานี่
มันขึ้นมาแล้วไง
ไปเร็วๆจบแล้วจบแล้ว
เออ
จบจบแล้ว
จบแล้ว
เย้
เอาเอ้ย
เฮ้ยเสียดาย
เอ้ย
โอ้โหมันกดผิดอ่ะ อ้าว
อ้าว
โอ้โหได้
มึงรอดคนเดียวเลยอะ เหมียว
เหมียว
โอ้โห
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 ตื้อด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 ื้อ
โห โห
เอานี่อันนี้แข่งกันเหรอ
เอ้าไม่ได้ช่วยกันเหรอวะ
ไม่รู้
ไม่อะไรอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยเต่าขนองว่ะ
เอ้ยแล้วอีกด่านไหม
อ่าอีกสักด่านก็ได้
ได้
เต่าขนองตึงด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 ึง ตึงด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 ึง
ไหวไหม
อ่ะตัวนึงแค่ขี้มูกอยู่ มาละ
เอ้ยทำไมมีมงกุฎอ่ะ
เฮ้ยทำไมแค่มูมีเสียง
เฮ้ย
ทำไมมีมงกุฎอ่ะ
คิงไง
จังไรแล้วว่ะ
เป็นไรวะ
จังไรแล้วว่ะเดินไม่ได้เลย
อ้าว
จริงเหรอ
ไอชิ้นแล้ว
จริง
ลองเดินใหม่ดิ ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮีย
ดื้อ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 
ว้าว
เอา
เฮ้ย
เอา เออ
เฮีย
ไปแล้ว
ZL คือเฮียอะไรวะ
L ใหญ่อะ
อ๋อ
เฮ้ยตึงนึงนึงนึงโอ้ยโอ้ย อ้าวมึงแย่งกันอย่างงี้เหรอ
เฮ้ย
Battle Royale เหรอ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเอามา
เอามึงไม่ได้เล่นเป็นทีมกันเหรอ
ไม่ให้ เออมัน <laughs> ไม่ใช่ทีมเดียวกันเหรอ
โอ้ย
ไอ้คนทุเรศเลย เฮ้ยดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟ
โอ้ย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 
นี่
ไอ้ยเดี๋ยวดิ ยิงยิงยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงมันคงไม่ยิงกันเองหรอกใช่ไหมมันคงไม่ Battle Royale
อ้าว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 
เออเออ
เฮ้ย infinity infinity
ไปไป
infinity
แสนแสนโดนแล้วแสนไปแล้ว
ทำไมยังไปเออกูก็งงอยู่ทำไมยังไปวนๆกันอยู่ในนั้นวะไม่ออกมาเลย
เฮ้ยอะไรวะ อ้าวแล้วกูไม่มีพลังอะไรแล้วอะอีกต่อไปอะ
แสนอย่าโดด อย่าโดด
พลัง Mario อะ
อย่าโดดอย่าอย่าอย่า
เออ อ้าว
อะ
อ้าว
<laughs> เอ้ยขอพลังหน่อย
แล้วมันเอาเต่าเอาเกาะเต่ามาใส่ไม่ได้เหรอ โอ้โห
ก็หน้ายู่หมดอะนี่ไงเอาเป็นไงใส่แล้วเป็นไง
โอ้โหมันรวยจังวะ โอ้ยโอ้ยมงกุฎมงกุฎไอชิน
เฮ้ยกูหยุดไปแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
นี่เอาไปด้วยเอาไปด้วย
โอ้เชี่ยเชี่ย
โยนเข้ามาในท่อแล้วบึ้ง
เฮ้ยอยากได้มงกุฎอะ
ไม่ได้หรอ
เฮ้ย
เอาดาวไปเอาดาวไป
อ้าว
อ้าว
Alright alright
อ้าว
กูโดดพี่ปุ้ยแล้วถ้ามงกุฎมันเลยขึ้นไปทำไงวะ
มงกุฎหายไปแล้ว
ไอ้ริวไปเอาเร็ว
มงกุฎเหรอไม่ต้องเอาแล้ว
ไม่หยุดเวลาวะ
โอ้ยลืมไปแม่งมีเวลาด้วยนี่หว่า
เออ หมดแล้ว แล้ว checkpoint
ดื้อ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 
มันไม่ได้เกมช่วยกันจริงเหรอวะ
อ้าว นึกว่าไอ้
เฮ้ยข้างบนมีอะไรไม่รู้อะเท่อะข้างบนอะ
ทองทองนั่นคือ
เฮ้ยรอก่อนเดี๋ยวคน
อ้าวไอ้นั่นเขาลงไปเอาเขาลงไป
เอา เอา ทำอะไรอ่ะ
เราทำอะไรกันวะ
ฮะอันนี้คือทำอะไรกันอะ
อ้าว ฮะ
อะไรวะ
เฮ้ยเอ้ยเชี่ย
อะไรอะ
ตาย
ริวแบกหน่อยริว
เฮ้ย เฮ้ยอือหือ
อ่ะ มันคืออะไรวะ
อ่ะตกลงเมื่อกี้เราได้ดาวมาปะวะ
นั่นสิ
เพราะเมื่อกี้เหมือนไม่รู้เหมือนไม่ทันอะ
อืม
โอ้ยไอ้ลูกเห็ด
เอ้ยออกล่าเกินใครวะน่ะ
ข้างบนอะ
โอ้ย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 
ไอ้มึงไปเก็บไฟก็
ยิงยิงยิง
ยิงยิงอ่ะ
อ้าวเฮียเราไม่ยิงเราไปวิ่งชน
อ้าว
ของกูแล้วเนี่ยของกูแล้ว
หมายเลยพุ่งชน
แง่ แล้วขึ้นไปข้างบนปะ
ขึ้นไปไหน
อ้าว มันมีท่อ
อ้าวเฮีย
ทางไปข้างบนอ่ะ
อ้าว แล้วทำไมเราไม่เลี้ยวอ๋อโอเคโอเค
เอ้านี่ <laughs> นี่นี่
มันเลี้ยวเองหรือเราต้องบังคับเลี้ยว
ไม่รู้เมื่อกี้กูกดเอ้ยให้มึงเอาของกันเปล่า อ้าว
อ่า
ของไว้ละ
อ่า
เหรียญก็ของแหละ
หุย
เฮ้ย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 
เอ้ย
อะไรวะน่ะ
โอ้ยร่ำรวยร่ำรวยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเห็ดแม่งอมตะเกินเข้าไงอ่ะเข้าจากข้างบนดิ อ๋อนี่ไง
อุ้ย
อ๋อ
โอเค
โอ้ยเหี้ยอึดอัดว่ะอึดอัดว่ะ
ไอ้เหี้ย
ว่าเอา
เอ้ย
ไอ้เหี้ย Mario เนโกะไอ้สัส
สามัคคีว่ะ
สามัคคีหน่อยสิเจ๊เจ๊
ติด
เฮ้ยไอ้ชินไอ้ชิน
เอ๊ะ
ไอ้ชิน เอาไว้นะไอ้ชินนะ
มานี่มานี่มานี่กูพาไป แม่ง
<laughs>
เอ๊ะ
ใช้บริการเหรอ
ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่สน
อ้าวไอ้เหี้ยไม่เอาแต่เงินไอ้เหี้ย
ขโมย
อ้าว
เอาไม่เอา
เอ้ย
ทำไมเอาแค่นั้นอ่ะเอางั้นกูของกูของกู
ให้หมดละ
มักน้อยเหรอ
ไอ้ชิน
แบ่งแบ่งเพื่อน
ชิน
อ้าย
ไอ้ชิน
ไอ้ข้างบนมันมีกล่องล่องหนอ่ะมองไปยังอ่ะ
โอ้
อันไหนวะดูยังไง
ไอ้ตรงชะไอ้ตรงอันซ้ายอ่ะไอ้ตรง เอา
อ้าว แต่กูไม่อยากกลับไปแล้วมึงดูดิ
อันเนี้ย เออ
เฮ้ยได้อยู่ จะเอาเหรอ
<laughs> ไม่รู้มันคืออะไรอยู่ข้างในอะ
อยู่ตรงไหนอะ
นั่นแหละไอ้ทางขวา ขึ้นไปเสร็จแล้วทางขวาที่เป็นเกาะลอยๆเปล่าๆเออต้องเดินไปต้องเดินไป
ขวา เฮ้ย จะไปยัง
อ้าว
มึง
ดาวบึ๋งดาวบึ๋งเร็วดาวบึ๋งเร็ว
เสน เสน
เอากูไปแล้วนะ
เสน
อ๋อกูลืมกระโดดเออลืม
อ้าว ดาวผ่านท่อมันหายปะ เอาไม่หาย
เฮ้ย
หาย
อ้าว
อ้าวแต่หมด
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยจะ
โอ้ย
เฮ้ย
ฆ่า
กูไม่ได้ตั้งใจ
อ้าวอ้าวอ้าวถึงเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
ไอ้ยนี่กูโจมตี
ต้อง
ชิง
ต้องไปโดดอะ ไอ้เหี้ยลำบากจังวะ ไม่ถึงไม่ถึง
เออ
ไปยัง
เอายังเอายัง อ๋อไปอย่างงี้
ไปเงี้ยเหรอ
เออไปอย่างเงี้ยแหละ ไปเลยริ้ว
เอ้ยอย่าโด
เนี่ยรอบที่แล้วมึงทิ้งกูไว้ รอบนี้ต้องไปด้วยกัน
คอสเคลียร์
Course clear หรือเกมนี้มันเหมาะกับไลฟ์
เยดอ
เกมนี้มันเหมาะกับไลฟ์หรือเปล่าวะดุมโบ
เฮีย
ดุมโบ อุ้ย
โดโอ้ย
อุ้ย คอนเทนต์
โอ้โห
โอเคแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ
ครับ
เฮ้ย part ละ3เกาะไป
ไป
ไอ้พรุ่งนี้ไม่ได้เล่น
โอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ย
อ๋อ
อุ้ยเสนเสนไหนวะ
อ้าว เอ้ยอันนี้3เกาะแล้วยังเนี่ย
เฮ้ยยังเลยมินิเกม
นับปะเมื่อกี้นับปะ
มินิเกม
โห
เอ้ามันแข่งกันทำไมวะมันโคออฟไม่ได้วะ
ทำไมอะทำไมต้องแบบ
อ้าว
มีวัดคะแนนอะไรกันด้วย แล้วบ้านเห็ดคืออะไร
บ้านเห็ดคือซื้อของมะ
เฮ้ยไปดูปะ
เดี๋ยวนั้น
ช้อปปิ้งอ่ะ
อันนี้คือเราได้ดาวมาแล้วเราไม่ต้องไปกดอะไรเพิ่มใช่ไหม
อืมไม่รู้อ่ะ
ซื้ออะไรอ่ะ อุ้ย เอากล่องเล็กหรือกล่องใหญ่วะ มึงว่ามันหลอกเราวะ
เกาะไม่หลอกหรอกมันก็สีเหลืองสีแห่งคนดี
คน ก็ ไม่ก็ พี่น้องกูอ่ะไม่หลอกหรอก เอากล่องเล็กเถอะ อ้าว
ว้าว อ้าว
เดี๋ยวมึงไปเททิ้งกันอีกไหมเนี่ย
มึงแปลงร่าง
นั่นไง
<laughs> นาน
เฮ้ยชิ้น
เอา
ไงยังไม่ทันขาดคำ
เอา ทำไมเป็นสิ่ง
แม่งเอ้ยเดินเดินอยู่ของหาย <laughs> ไม่อยากได้
ไม่ได้มีโจร
มันหนักไง
โยนทิ้งแม่
ปล้นด้วย
มันหนักนังหรือไงวะ
งหมดเลย
ไอ้ใหม่เล่นดี
หืม มันเล่นไม่ได้กูเดินไม่ได้
เร็วเร็วปรับให้ใหม่เล่นหน่อย
เดินได้คนเดียวอ่ะ
part นี้อย่างงี้ไปก่อนแล้วกัน part นี้เป็น part ของมึงชิน
เยดอชินพาร์ทว่ะ
เอ้ย
อ่ะ
ชิ้น
ดับของอีก
ของหลุดชิ้น
ชินปล่อย
เดินเดินเดินอยู่ของหลุด
เว้ย
โอ้ยเชี่ย
ไอชินปล่อยไฟดิมึงมีไฟมึงปล่อยไฟสิ
โอ๊ย
เอา
ชิ้น
กูต้องปล่อยเองใช่ป่ะ
มันกูกดได้แค่กระโดด
เออ
อ๋ออ๋อมึงกดได้แค่กระโดดเลยเหรอ
เอ้ยเหลืออันนี้คือกูปล่อยอยู่วะอันนี้มึงได้กดอะไรวะ
มึงอันเนี้ยมึงปล่อย
เออกูปล่อยได้วะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ย โอ้โอ้
รับหน่อย
โดดเร็วเสนโดดเร็ว
เออ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเอ
อ้าว
ใช่
เสียหนึ่งได้หนึ่งเหรออ้าวแล้วไม่ได้ด้วย
อ
ไม่ได้ด้วย
เออเว้ย
เออ <laughs> มันเป็นอะไร
ไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย
ไปไหนแล้ว
เป็นอะไร เอ้ยเก็บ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 
เออ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เก็บเก็บเก็บ ไม่ใช่มึงเก็บไปแล้วมึงบ้วนทิ้งนะ
มีกระดิ่ง
เหนียว
อีกอันมันคือกระดิ่งเหมือนกันแหละแต่กูไม่เอาละเดี๋ยวมันก็โยนทิ้งอีก เหี้ย เหมียว
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยทางลับทางลับ
ไปไป
เฮ้ยทางลับทางลับ
เฮ้ย
เอ้ยแต่ทางขวานั่นอะไรนะ
โอ้
โอ้
ย
ย
ชิ้น
อ้าว
อ้าวตาย
โอ้ย
ตลกอ่ะ
มันเดินกันยากมากเหรอวะ เร็ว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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอ้ย
อ้าว
มึงซ้ายไป
จะ
อ้าวมันยังไม่หมดอีกเอ้ยอันข้างบนกูเอง
โอ้ยโอ้ย
โอเคโอเค
กูปีนได้
ทำไมมันเดินลำบากลำบากแปลกๆวะ
หยิบไปเลย
ว้าว
ดึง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  เฮ้ย
เย้
เฮ้ยมึงจะโชว์ step เหรอโชว์ step เหรอ
เฮ้ยซ้ายขวาวะ
อ้าวมันไม่โดน
หนึ่งสองสเต็ปหนึ่งสอง
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 ทำได้ไงวะเสน
step หัวหมุนว่ะ
เสนทำได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
step หัวหมุนว่ะ
นี่
อ้าว
มันก็ขึ้นมาสิ มันก็มาให้มันถึงดี
มึงจะยึกยักทำไมอ่ะมึงก็ ไอ้เหี้ย
เออเออเออ
เอาเดี๋ยวพุ่งมาอีกอ่ะ เอา โอ้ยจะยึกยักทำไมเราเฮ้ย
ยืน
ขอโทษเองครับ
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บเออ
เอ้ย
เอ
อันนี้ไม่กดนะ
เล่นมึงจะตีลังกาทำไม
อ
มันอยากโดนเต็ม ไอ้
เอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน
เออ
อย่าอย่าอย่า
เออ
เออ
อย่า
เออ
เดี๋ยวพุ่งลงซ้ายเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเก็บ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 เออ
ขอเหมียวขอเหมียว
เดี๋ยวเหมียวแม่งพาลงเหว
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูอ้าว
เฮ้ยชิ
เอ้ย
เฮ้ยเหี้ยเสียวไอ้สัตว์
ไม่ได้ดูแล้วกู เหนียว
มา
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เออ
กิน
อ่า
เอ้ย
เว้ย
ว้าว
เว้ย
โอ้
เอ้
ย
ย
เอ้ย
เอ้ย เอ้
อ่า
ย
ศัตรูของมึงคืออะไรกันแน่เนี่ยฮะ
เพื่อน
เอ้ย
เอ้
เอ้ยไม่ต้อง
มัน
ย
โดดเสไม่ต้องโดด
ปีนได้ตัวนี้มันปีนได้มันไม่ต้องโดนมันปีนได้ขึ้นมาดิ กระโดดทีนึง
เอ้ ย
เออ อ้าวคายทิ้ง
เอ้
ขาย
อีกแล้วมึงคายทิ้งอีกแล้ว
ยกินใส่ของอีก
แต่กูอยู่ข้างหลังเองเดี๋ยวกูคอย
ขาย
ได้ได้
ตามเก็บของ
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
เออนี่
เก็บ หลังๆแม่งเริ่มเก็บ
เอออ้า
อันนี้มึงเดินไปเองนะเว้ย
อะไรวะมึงเล่นเหี้ยอะไรกันวะ
เดินตกไปตายเอง
ไอ้เหี้ยไอ้เกม Mario มันยากจริงว่ะเกม Mario อ่ะฮะ
ไล่ไปเล่นเกม Mario เจออย่างงี้ไม่ไหววะ
เฮ้ย บอสเหรอบอสเหรอ
อ้าว
อ้าว อ้าววิ่งวิ่งใส่ไม่ได้เหรอวะ
โอ้โห
โหโห
โห
โห โอ้ยจบทีนี้อ่ะเห็นแล้วปวดตาเอายังอีกไอ้สัตว์
ยัง
เห็นไอ้ชิ้นเล่นแล้วปวดตาใช่ไหม
เหนียว
ไมเกรนอ้าวหายไปไหนแล้ววะ
ตายไง
หมดแล้วเหรอ
เอายังไอ้เหลือสี่อ่ะไอ้มึงอย่าตายกันเยอะดิวะ
อะไรวะ
มันเต็มเท่าไหร่วะ
ไปเก็บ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 เออ
เร็วเร็วไม่ได้ใช้หรอก
เอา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 
เอา โดดดิ
เอาไอ้เหี้ยเอ้
ตรงไหนก็โดดโดดดิ
ย
มองจอ
เอาถึงแล้วถึงแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าว เอาจริง
โอ้ย
ไปยังไงอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
มันไปยังไงให้มันถึงวะ
ต้นไม้แบบปีนเห็ดขึ้นไปแล้วก็โดด
อ๋อ
อ๋อต้องปีนเหรอเนี่ย
เออเวลา
ฐานไอ้เหี้ยเดี๋ยวนาทีกว่า
อ้าว
ไป
ริ้วแบงเลยริ้ว
เอาแม่ง
จัมฟอส
ไอ้ไอ้
เอ้ยอ๋อ
กูไม่รู้แล้ว
เอาไงอะ
เอ้ยโดดเลยไอ้เหี้ยเอ้ยกูเห็นแล้วกู
โดดๆไปเลยปะ
เอ้ยอ๋อมา
ไมเกรนจะขึ้น
มึงมานี่มึงมานี่มานี่
โอ้ยสบายขึ้นเยอะเลยวะ
เหี้ยแม่งไมเกรนจะขึ้นเลยกู
เฮ้ยกูว่ามันก็คอนเทนต์ดีนะ
แม่งเอ้ย เหมียว
Yeah bitch
หึแย่อะไร
yes
อุ้ย
โอเคจบ part
โอ้ยกำลังสนุกเลยอ่ะไอ้เหี้ยเสียดายแบบโอเคแต่ ความสนุกก็คงต้องหมดลงเท่านี้นะครับยังไงวันนี้ขอ
เอ้ยกดเอฟเฟกต์ดิกดเอฟเฟกต์ดิ
อ้าวเหี้ยมาดึกกูปิดไปแล้วเดี๋ยว
อ้าวปิดไปแล้วเหรอ
ปิดทำไมปิดทำไม
เอา
เออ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 พอแล้วพอแล้วพอ
เออเสียดายจังเลยครับทุกคนครับความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสามารถติดตามความสนุกครั้งใหม่ได้ต่อไป
แล้ว ในเกม
หลัง ในเกม Mario
ในเกม ไม่พูดเป็นเสียง
ฮะ
Mario
ไอชินเรียนเสียงเก่ง
ในเกม
อะไรกูพูดในเกมไปแล้วมึงพูดชื่อเกม ในเกมเอ้ยพูดเป็นเสียง
Mario
Mario พูดเป็นเสียง Mario ก่อน
ในเกม
เอาไปปิด
Mario
part ไปปิด part ไป
3D World
ปิด part ไป เออ ยากเหลือเกินเว้ย
Mario เสียงเป็นไงวะ